ฝั่งนี้ไม่เอาฝั่งนี้เอาหมด
เอา เอาหมด
อ่ะ
เออ
โอ้โห
จากก็เอาเพียง อย่าติดออกมา
เมื่อไรเด่น
แต่ว่าทั้งสองคนโอ้ยสุขใจ
เช็คเช็คโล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  อะโลโล
อาจารย์ว่า
มันก็ดังอยู่เรื่อง
รู้แล้ว
รู้เรื่องว่ายังไง
ไม่เกี่ยวกับไมค์
ไม่มันเกี่ยวกับอย่างสัน
มือเบสมือกีตาร์เล่นไม่ผ่าน
อ่ะ
ระดับอาจารย์หวังกูได้นะเจ๊
เออบ่หวังว่าอย่างหรอกเล่นมันคือขี้นักร้องอ่ะ
อาว่าเป็นอย่างก้อนลูกสิบวชเดี๋ยวแม่จัดให้
อ่า
จัดนะครับ
อาจารย์หวังมือเบสมือกีตาร์บ่เอา
พักเลย
ที่เหลือเอา
เอาอะไร อืมเหลือแต่กล่องกับคีย์บอร์ด
เออ
ถูก เยอะ
จากเราเพีย มึงก็จะไปโทษพี่โทษกองหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มึงก็จะไปโทษพี่โทษกอง
เจ้าตีลูกคอยเห็นอย่างแน่แน่
หยุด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  ไม่กูตัวละไม่กูตัวละหกเจ็ดหมื่นผลแม่เนาะ
มาลูกมามาลามา
อ่อยมาอ่อยมา
มาโอ้ลูกพ่อ
โอ้
ไป
เอาไปเป็นพ่อไปเป็นแม่เลยดิ
ไปลูก
ว่าแล้ว เดี๋ยวก่อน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 
เอาอายุ อายุ ผมเรียนหยอกเพิ่นคือคือ เจ้าอหย่างเจ๊แก่อารมณ์อย่างกับผมเลย
ตกอกตกใจในจันมอเท่าเมื่อมีระดับใด
ผมก็หยอกเล่าเจ้า
มึงว่าไม่ตัวละจะแสนใครตัวละแสนล้มแล้วก็แสวุดพร้อม
เข้าใจอยู่อายเจ้าจะแก่อารมณ์หลาย โอ้ยกำนี่นี่เจ้าโอ้ยเนาะ
เดี๋ยว เขาเห็นบอสรุปแล้ว
อหย่าง
เพลงมาหันไหมบอ
เออ
คีย์บอร์ดเขาเล่นดี
เล่น
อ่า
เครื่องเป่าเครื่อง
เครื่องเป่าเขาเล่นดี
เออ
อ่า
อ่ากลองเขาเล่นดีกีตาร์เขาเล่นดีเบสเขาเล่นดีเครื่องเสียงเขา
อ่าไม่
mix ดี
อ่า
แต่คนไม่ดีรู้ไหม
อะไรครับ
มึง
ก็มีหรือว่าไอ้เจ้าไม่เอ็ดข่อยตีข่อยฆ่าข่อยเจ้ามาอายคนแน่บ่
กูสิไอนะไดเก๋
อ๋อ
เอา ให้เกียรติดีให้เกียรติพอยุเจ้าสิไปยังกับเรา
โอ้ย
เออ
อย่าไปประท้วงเราทีละขันมึงแน่มึงก็ไปทีละ
อาย
มึงจะมากพอซอย ไป ไปเคลียร์
ไป อุ้ยบ่
พอหยุด
บ่ยังหรอก
แล้ว
โทษพ่อ
ได้ยัง
อยู่สองมือกูมาอยู่กันได้
มึงสิไปใส่
เออ ไปเลย
เดี๋ยว
เก๋
เดี๋ยว
กูหูแล้วบ่มึงรักกางเกงในผู้ใดไปบัดนี้มึงสิไปมึงไปแบบนี้ล่ะมึงก็น้ำกูมา
มึงได้ส่งให้แล้วแม่นบ่ ใส่ส่งให้อ่ะ
มึงสิไปใส่
ออก
มึงหลวมเขามาในแล้วมึงอย่าคิดว่ามึงสิไปได้ง่ายๆ
ใส่ถอดออกมึงดูส่งสันในตัวมึงใส่อยู่เดี๋ยวเนี่ย
นะ ออกจากที่
เอาไปไหน
ต่อแต่เนี่ย ค่อยออกก็ได้
ออก ออกแล้วมึงสิไปอยุใส
อะ
ออกแล้วสิไปอยุใส
แล้วแต่กู กูไปอยู่ใส่กันแล้วแต่กู
เออ
แล้วชีวิตของมึงมึงสิไปแบบไหนวะเนี่ย
บ่ยากจะเบียดกันแล้วแต่กูกูก็อยู่นี่คือเก่า
โอ๊ย มึงออกไปเฮ็ดหยังสั่น
หยอกหยอกหยอก
เออหยอก
ครับ
ที่จริงแล้วมีอัลบั้มหมดเลยนี่
อัลบั้มชุดใด
อ่ามึงเอ้ย
อายุ
กูเป็นดอกผ้าตายไพ่สนอกเว้ย
แน่
คนมีวาสนาต่อพอ
แมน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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก๋เก๋ดีฟาดหมัดไหมล่ะ
นี่ ว่าแต่มันมีหัวยุ่ง
เออ
มันบ่แม่นหมัด
จะมาปวดไงแทง
ไม่ยังกันนะ
อืมบ่แม่นหมัด
มันหยัง
บ่เห็บ
ใส่เดิน
มีอัลบั้มเพลงเป็นของเจ้าของหมดเลยนี่
นี่นะ
ครับผม
อัลบั้มชุดไหน
เอ่ออาจารย์เฉลิมพลแต่งให้เพลงยังก่อน
ชุดหยังชุดหยัง
โอ้ของกับไล่ห้อยยาวมาลองดอกพอดี
เอาเอาสู่กันฟังซื้อ
นะ สู่สู้ไปฟังเขาต้องมีเท่าไหร่เขาต้องบอก
มาสู่กันฟังซื่อ
ครับ
สู่พี่น้องฟัง
ๆแมน
อัลบั้มชุดแรกของผมคือ ผีห้องไห้
โอ้
เอาโอ้ไอ้
เอาไปแต่ว่างวิ่งกัน
มันหลอกมาจะได้เก๋ขอฟังกันหน่อยเนี่ย
เอาน้อยเดียวสามครับ
เอาใส่ดนตรีแบบหวานๆอาจารย์มา
เอาหวานหวาน
ใช่บ่
เอาใส่มากใส่คือบางนึงอะไร
บ่ต้องใจหรอกเมื่อกี้เพิ่นเรียนว่าจุขี้ข่อยเลย
ฮะ
โอ้ยนะอาจารย์ทิ้งมาเนี่ย
ดนตรีเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์มาแบบเลยมาแบบนี้แหละ
มันบ่ได้
มาแบบโหยหวนนี่ละ
หวยหวนนี่แหละมั้ง
มาอ่ะ ขึ้นเลย
เขาต้องใส่อารมณ์น้ำนี่ผีห้องไห้เพราะมันร้องซื่อๆมันสั่นต้อง
แมน
อาจารย์สิงโตสับจังหวะมาอาจารย์บัตรเรียนมาแบบนึงนึงอะไรหวยหวน
ไห้ โอ้ยขนชิงลูก
โอ้
คนชิงลูกเลยเว้ยปาดขนชิงลูกเลยปวดฉี่
เนี่ยปวดท้องของน้ำอยู่ไกล
วิญญาณมันสิลองลอยไปเฮ้ยไฟดับเพียง
นี่ละมองฟังเอง
โอ้ยลองเถิน
อีย่างหาแม่ไม่ก็ดอก
นี่เสยผมนี่ เอา
เอาใส่ยิ้วใส่ยิ้วอาจารย์
ทำแบบไฟแบบสลัวสลัวสลัวอย่างไฟแบบสลัวสลัวมัวมัวมืดมืดของมีควันมาด้วยเขาเขากำลังนั่งมอเตอร์ไซค์
มา
โอ้โห
ขออนุญาตในความไม่สุภาพ
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
เกิดการหัวกับไฟอยู่ในบัตร
อยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมา โผล่เรียกสาวซ้อนท้าย
เรียกผู้สาวซ้อน ผู้สาวขึ้นรถยางแตกทันที
ซิกซ้ายซิกขวา
ขี่ไปขี่ไป
ไปใส่แล้วไปผู้ไปลงมาแล้ว
โอ้เปลี่ยนกันขับ
โอ้ให้ผู้สาวขับแทน
มักละ จะเลสบาย
ขี่ไปขี่
แสดงว่าเขามีแผน
อ่านกินผู้สาว
ผู้สาวก็ขับดี
เฮ้ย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 
ๆนี่แขกเลย
โอ้ย
วันผีก่อนเสดังโอ้
ว้าย
เสียงไหลมาเป็นชุดเลยมึง เสียงไปนั่นกับเสียงไปอาจารย์บาทฟังบ่ทันมาหนึ่ง เอาแบบเอาแบบเอาแบบขี่จากเลยเนี่ย
เอาแบบ ที่เก็บทองเถอะ
จะกินห่อกินท่านเลย
อีกเจ้าหน้าที่ เอากำลังพร้อมหรือยัง
เออ
นู่น
เออ
ด้านหน้าพี่น้อง
คนเบิ่งพร้อมไป
พร้อมไป
ไอ้เงาะ
ขันพร้อมแล้วเปิดไฟ
ต้น สโลแกนเก่ามาแล้ว
สโลแกนเก่ามาแล้วนะครับเปิดไฟเปิดไฟเปิด
แม่
ทีละสองวงทีเตรียมโตเด้อ
ไฟให้สว่าง บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
มาแล้ว จังจี
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาท
นอกจากนั้นครับไฟ